เดี๋ยวได้เห็นความหล่อของหลานชาย
เปิดหน้าไหมเปิดหน้าไหม
เปิดเดี๋ยวแม่
เออ
เปิด
ก้อยเปิดตอน
อ๋อ
สัมภาษณ์
เราต้องเก็บไปกินอีกตอนสัมภาษณ์
เออ
เออจะมาเปิดพร่ำเพรื่ออะไรล่ะออกงานปีละครั้ง
เขาชาอื่นๆนะ
เออ
เออ
ชายอื่นๆเหรอ
เออ
ชาอื่นๆป้าพีเจ
อันนี้อันนี้ปาร์คพีเจ
ปากพีเจ
เหรอ
ปาร์คพีเจ
น้าตีบอกว่าป้าพีเจใช่ไหมคะ
พีเจ
ยิ้มหวาน มินิ
เออ
ป้าออมภูมิใจแล้วไม่ร้องไห้
ไม่ลองไม่ลองแต่อยู่ในรถเบื่อเบื่อเบื่อรถติด มามีเบื่อ
ชอบออกงานไหมคะ
ชอบทำงานไหม
ชอบเนาะเออ
ชอบโอ้
ออกงานบ่อยๆนะลูก
ออกงานบ่อยๆปีละครั้ง
ปีละครั้ง
สองขวบแต่ปีละสองขวบ ออกงานปีละครั้ง แต่คนอยากให้มาสามขวบเพราะมันเด็ก
นู่นนู่นเดี๋ยวมามีเดี๋ยวมามีบอก
ต้องเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวดูว่าพี่เจจะช่วยหรือเปล่า
อุ้ยหล่อเปิดหน้าแล้ว
เอ้ย
อายืนโอเคเยี่ยม
เปิดหน้าแล้ว
ปกเสื้อให้ด้วยนะครับ
เจเจยิ้มให้พี่นักข่าวหน่อยลูก
ยิ้มเอ
ดูนะยิ้ม
อ
ยิ้มยิ้มไว้ยิ้มไว้
ยิ้มหวานหวานลูก
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน
เจเจยิ้มไว้ยิ้มไว้
ยิ้มหวานแล้วยิ้มมองกล้อง
ยิ้มหวานไว้ยิ้มหวานไว้
เอ้ยยิ้ม
ยิ้มยิ้มให้พี่อั๋นกับพี่ตีหน่อย
โอ้
เออยิ้มแล้วลูกเออ
ยิ้มเลย
พี่นักข่าวมาทำไมคะ
สวัสดีค่ะโอั
สวัสดีคร บ้
ยตายแล้ว คุณพี่แฟนคลับด้วย
อ้าว
<laughs> สอนมาดีสอนมาดีสอนมาดี
เอ
เออถือด้วยถือด้วย
อ ชื่อโช
เออโชว์โชว์แล้วยิ้มโชว์แล้วยิ้ม เออ
เออ
เออ เอาไหมเอาไหมเออ
มองกล้องลูกมองกล้องมองกล้อง
เอามองกล้อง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 
อายิ้ม
เอ
ยิ้มหล่อๆยิ้ม
อ
โอ
หล่อๆยิ้มหวานยิ้มห้วานยังไง
อ้า
ทำปากจูทำปากจูยังไงเนี่ยทำปากจูไว้พี่นักข่าว
ทำปักจูทำปักจู
ปักจูปักจูเอ อ
mini heart ด้วย
นี่นี่
เออ
เห็นเห็นรูปตัวเอง
เออเห็นเห็นรูปเลย
เอ
เออ
อ
เออเออ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
ไปไปขึ้นเวที อ่ะบ๊ายบาย
บายบายน้อง
สวัสดีครับพี่
พีเจจะร้องเพลง
น้องจะร้องเพลงใช่ไหม
ก็เลยคิดว่ามันก็เลยเริ่มชิน
โอ
แต่ว่าพอเขาสองเขาก็จะบอกว่า
้
แต่ตอนนี้แม่สวย
ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าลูกสาวแม่สวย ซึ่งนี่ถ้าดูถ้าตัดแค่ช่วงนี้ไม่รู้เลยนะว่าท้องเพราะว่าหน้าเหมือนเดิมมามีมามีน้องสวยไหม
สวย
สวยมากไหมครับ สวยมากไหม
สวยมากไหม
รวมปากรวมปาก
อ่ะคุณพ่อเตรียมตัวเป็นคุณพ่อแล้ว
ครับตอนนี้ก็เนี่ยฮะตอนนี้ก็ช่วยเขาเลี้ยงคนนี้อยู่นะครับตอนนี้คนนี้ก็เริ่มแบบว่าวิ่งเร็วขึ้นแล้วเดี๋ยวพอคนนี้ออกมาก็ต้องช่วยกันอีกนะครับก็มีความสุขมากแจ็คครับ
อ่ะบอกบอกพี่เจว่าไงบ้างคะว่าเอ้ยน้องสาวจะมาแล้วนะ
นี่น้องนะเบบีมาแล้วนะ
เจน้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องน้องชื่ออะไรครับ เอาจริงๆจะแย่งตบปาก น้องน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
อ่าน้องอือแต่ว่าน้องต้องเอาไมค์ใกล้ปากใช่ไหมครับ อ่าโอเค
อ่ะน้อง
วันนี้คือน้องพีเจจะมาโต้ข่าวค่ะมีกระแสข่าวลือว่าน้องอายุสามขวบเป็นยังไงคะคุณพ่อคุณแม่
ตอนนี้คือขวบสิบเอ็ดเดือนค่ะ กำลังเป็นตัวของตัวเองมากติดป๊าป๊ามากนะคะแล้วถ้าเกิดป๊าป๊าเด็กเนี่ยเขาก็จะสู้รบปรบมือกับป๊าป๊าแต่กับแม่เขาจะไม่ค่อย
ไม่กล้าหรือยังไง
เขา คือแบบเขาไม่ได้อยู่กับแม่เขาจะไม่อะไรเลยอะแต่ถ้าอยู่กับป๊าป๊าเนี่ยก็จะแบบพร้อมเลย
แต่เวลาแบบนี้ดุแบบนี้ทำได้ไงครับ
อย่างนี้เหรอ
โน
โนโนเหรอ
โน
โนด้วย
แล้วน้องปล่อยพลังใส่แม่ไง
อย่า
ปล่อยพลังใส่แม่
พี่อ่านต้องตายนะ หลานปล่อยพลังต้องตาย
เหรอ นี่เหรอ
อย่า
แต่แต่ว่าชาวเน็ตบอกว่าน้องมาโตไวพลา
ใช่
ขวบ
คือคือจริงๆถ้าเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาจะพูดเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวมากๆแต่ตอนนี้เหมือนแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าอาจจะพูดไม่ได้พูดเยอะเหมือนตอนอยู่กับเราเราเนี่ยพูดเป็นเรื่องเป็นราวรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา Amazing ไหมคะลูกเราแบบวิ่งโตไวจัง
ก็ Amazing แล้วรู้สึกว่า ใจหายว่าเขาโตเร็ว ก็แบบว่าเฮ้ยบางอย่างแบบ เหมือนเราต้องระวังมากๆเลยนะเพราะบางอย่างเนี่ยแบบไม่ได้สอนไม่ได้อะไรแต่จำจำจาก จากสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะนิ่งเริ่มพูดเร็วด้วยดังนั้นอ่ะในการจำอะไรพวกเนี้ยเร็วมากดังนั้นคนรอบข้างก็ต้องระวังในการเลี้ยงดู
ตกใจไหมแบบว่าว่าสามขวบทุกอย่างโตไวทั้งอายุทั้งความเป็นอยู่เราอยากจะบอกชาวเน็ตยังไงคุณจุ๋ย
ยังไม่ถึงเนาะ
ยังไม่ถึงค่ะขวบสิบเอ็ดเดือนแต่ลูกค้าเริ่มแบบสินค้าเด็กห้าขวบอะไรเงี้ยเริ่มมาแบบว่าจะได้รู้ว่าเออพี่รอแป๊บนึงได้ไหมคะ
เออ
รอเดินไปเนาะ จากขวบสิบเอ็ดเดือน
แต่ว่าตอนนี้เป็นห่วงตัวเองเราต้องปรับตัวตามลูกยังไงด้วย
จริงๆก็ปรึกษาคุณหมอนะคะแล้วก็ อ่าตามบทความต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับจิตวิทยาเด็กในการเลี้ยงดูของเขาด้วยแล้วเราก็ต้องมาดูลูกเราคือมันการเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่ได้ว่าเนี่ยต้องเลี้ยงพีเจแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดู ไปกับเขานี่แหละถ้าสมมติว่าเขาอะหนึ่งขวบว้ายเราก็ต้องเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆแล้วก็ลองใช้วิธีการที่ เอ่อมันมันดีที่สุดสำหรับเด็กสมัยนี้ในการเลี้ยงดู
แล้วทีมงานพร้อมที่จะทำต่อ คนรอบข้างทั้งคุณป้าทั้ง คุณพี่เลี้ยงดูทั้งคุณพ่อเต็มไปหมด
ทุกคนก็ต้องกดดัน เรียกว่าอะไร
แต่แบบ
เอ่อ
เมา เมานะ
คือจะต้องอยู่ในการเลี้ยงดูที่มันเป็นเป็นความเดียวกันอย่าแบบ
อ๋อต้องคุยกัน
มิกกี้เมาส์
ต้องคุยกันว่าแบบแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วลูกเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราต้องตามเราต้อง
กังวลไหมพอลูกคนที่สอง แตกต่าง เหตุการณ์
กังวลนะกังวล คือแบบเราเป็นแม่แล้วไงเรา เราออกจากบทบาท
พร้อมอยู่วงการบันเทิงแล้วล่ะ
โอ้โห
นะ
อ่ะ สวัสดีครับก่อน
ชอบไมค์จังเลยนะเราอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เออหนูหนูอะไรจ๊ะเนี่ย ฮะ
มาดูแลมาดูแลดึงอะไรลูก
อันนี้น้องยืนตรงนี้น้องยืนตรงนี้นี่วันนี้พี่ๆสวัสดีพี่ๆนักข่าวทำไงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูหนูไม่ต้องอมไมค์นะลูกนะพูดห่างๆไมค์ได้นะครับ
แอบเขินๆอยู่ใช่ไหมคนเยอะไหมลูกวันนี้คนเยอะไหม
อ่ะน้องขยับ ขยับขึ้นหน้าขยับขึ้นหน้านิดนึงวันนี้มางานอะไรครับ
วิเกือบชัดแล้วลูกขออีกที
ป๊าป๊าขอขอเสียงดังฟังชัดได้ไหมลูก
ถูก อ่ะ
วันนี้มางานอะไรครับ หนูลูกใครครับ <laughs> ลูกใครป๊าป๊าหนูชื่ออะไรครับ ป๊าป๊าแล้วนะเสียงดังฟังชัดครับ อ๋อรัก
อ่ะเป็นลูกปูเป้แล้วนะ
รักรักปูเป้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวขยับมาก่อนลูกไม่ต้องเขินลูกเข้ามาตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางเราอยู่ตรงกลางนี่
โอเค โอเค น้องอยู่กับป๊าป๊าเนาะ โอเคน้องอยากได้ไมค์สักตัวไหม
อยู่ไหม
ฮะ
อยู่ตรงนี้เนาะอยู่อยู่ด้วยกันตรงนี้เนาะ
แล้วน้องจะไม่ร้องเพลงใช่ไหม โอเค
โอเคเอาละก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอยู่ด้วยกันตรงนี้
อ่ะอยู่ตรงนี้น้องยืนตรงนี้
นะครับเป็นไว้กันชิวๆตรงนี้นะครับพวกเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าว
โอเค
วิสกิน เอ็กซ์ หน่อยแล้ว
มิติใหม่แห่งการเปิดตัวผลิตภัณฑ์และมิติใหม่แห่งการแถลงข่าว
ครับ ครับ
มีลูกมาด้วย
มาด้วยก็น่ารักมากนะทุกคนก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะครับโอเควันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะได้มาทำการเปิดตัวตรงนี้นะกับ
ครับ
วิสกิน เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ใหม่นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่จะมาเปิดตัวในวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่คือการจับมือร่วมกันครั้งสำคัญนะครับของวงการสกินแคร์ไทยนะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวพรรณของคนไทยนั่นเองนะครับเราเองนะครับเชื่อว่าหลายคนได้เห็นผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่าอยากทดลองใช้แล้วล่ะนะครับเมื่อกี้เราแอบแจกให้
ว่า เป็นเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับเวชสำอางของหมอหน่อยใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่
ใช่ใช่โอ้เก่งจังลูก
ใช่ ใช่หนูอย่าอมไม้นะลูกอย่าอมไม้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวช็อตนะ
ไม่ลูกเก่งจังเลย ครับ
<laughs>
อามีคำถามผมถามเลยครับ ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างฮะ Whip Skin X ครับ ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างครับ
เอาถามเลยว่าช่วยอะไรได้บ้างคะ
อะไรครับมาช่วยหม่ามีหรือว่ามาช่วยให้หม่ามีลืมว่าหม่ามีจะต้องตอบว่าอะไรนะลูกนะ
เอาไอ้ตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างเลย
จริงๆครีมตัวเนี้ยอ๋อ
<laughs> อ๋อมีสคริปต์มีสคริปต์
มามีดูนะมามีดูนะคือจริงๆคือจริงๆตัวเนี้ยเนี่ยเราคุยกับคุณหมอมาว่าคุณหมอคะจุ๋ยอยากแบบแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่าจริงๆอะจุ๋ยเป็นคนแพ้ยากมากแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งจุ๋ยก็ทดลองครีมในท้องตลาดนี่แหละ
ครับ
เอ่อหลายๆแบรนด์ที่แบบว่าเขาทำครีมใหม่ๆเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ตลาดมันไปถึงไหนแล้วแล้วก็ได้ทดลองพอทดลองแล้วเนี่ยค่ะหน้าจุ๋ยเห่อบวมแบบ
อ๋อ
จริง
อ่าอ่าอ่า
บวมเป็นแบบบวมแบบไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วก็หน้าสากเลยอะค่ะแล้วก็แสบมาก
ครับ
แล้วก็ไปหาคุณหมอผิวหนังที่สมิติเวชนี่แหละคุณหมอก็บอกว่าจุ๋ยน่าจะแพ้แบบอ่าอนุพันธ์ตัวหนึ่งที่อยู่ในในครีมตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุ๋ยบอกโหหนูเป็นคนแพ้ยากมากเลยนะคะแต่วันหนึ่งคนที่แพ้ยากแบบหนูที่ไม่เคยแพ้อะไรเลยพี่เป้ก็สามารถแพ้ได้แสดงว่าณตอนนั้นน่ะพวกแบบชั้นผิวของเราหรือเกราะป้องกันผิวของเราหรือวิธีการนอนพักผ่อนของเราเนี่ยมันทำให้ผิวของเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงดังนั้นพอเจอสารอะไรที่อยู่ๆแบบไม่เคยเป็นคนแพ้ครีมเลย
อืม
กลับมาแพ้ได้โดยจะต้องตอนนั้นต้องใช้แบบสเตียรอยด์ทาเลยนะ
ครับ
เพื่อให้มันหายเร็วอะค่ะแต่ตอนนั้นยังไม่ท้องกำลังแบบวางแผนแล้วว่าอยากจะท้องคนที่สองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคุยกันว่าเออในท้องตลาดตอนนี้มันมีครีมกระแสเอยครีมที่ไม่ได้มาตรฐานเอยแล้วมันขายกันแบบว่าเปิดกว้างออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วก็คือคนแพ้กันเยอะแล้วก็เหมือนแบบอยากที่จะขาวใสอยากจะกระจ่างใสแล้วก็พอไปใช้ครีมตัวแรงๆก็จะทำให้เหมือนแบบผิวเนี่ยมันมีอาการแพ้ติดสารได้อะไรเงี้ยค่ะเลยอยากที่จะเหมือนเอ่อคุยกันว่าเราควรที่จะแบบว่าให้คนตระหนักถึงการทำให้ผิวของเราแข็งแรงอ่าคือเรากินข้าวอาหารครบห้าหมู่น้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคือแข็งแรงจากภายในแล้วแต่ภายนอกผิวเราก็ต้องแข็งแรงใช่ค่ะก็เลยมาเป็นที่มาของชื่อที่พี่เป้บอกเนี่ยแหละ
แรงด้วย
Derma Derma Skin Barrier Soothing Cream
ครับนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็ต้องช่วยให้ผิวแข็งแรงแล้วทีนี้โดยโดยคนประเภทไหนยังไงเป็นเกี่ยวกับวัยด้วยไหมว่าเหมาะที่จะใช้สิ่งนี้
อันนี้คุยกับคุณหมอเลยนะว่าจริงๆแล้วว่าอยากให้ใช้ตั้งแต่แบบเหมือนผิวเด็กแบบสัมผัสได้อะเด็ก
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอเออ
เด็กเล็กๆสัมผัสได้คุณแม่ตั้งครรภ์แบบนี้สัมผัสได้คือใช้ได้แล้วก็ได้ทุกเจน
รู้สึกได้ อ่า
คือไม่ว่าจะเป็นเจนแบบ C เจน X เจน Y
ครับ
หรือจะเป็นพี่เป้เจนอะไรนะ
เบบี้บูม
แหมย้ำพลาดไม่ได้เลยนะเนี่ยเซตนี้
ไม่หรอกพี่พี่เป้ไม่ถึงเบบี้บูมพี่เป้อาจจะ
ไม่ถึง
X ต้นๆ
โอ้โหเอ๊ะก็ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็จริงๆได้ทุกเจนค่ะเขาเพราะว่า
ครับ
เออคือจริงๆแล้วว่าจุ๋ยอะเป็นคนที่ใช้ครีมมาตั้งแต่แบบมัธยมนะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะอยู่ที่โคราชแล้วพอมันเกิดแบบหน้าหนาวอะตอนนั้นมันหนาวเวลาหนาวหนาวจัดแห้งเราก็ต้องใช้อะไรที่มันแบบว่าบำรุงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แห้งใช่ไหม เออ ครับ
ดังนั้นอะจริงๆแล้วว่าสกินแคร์สามารถเริ่มได้ตั้งแต่แบบวัยรุ่นเลยหรือแม้แต่เด็กที่แบบว่าอาจจะเจอแบบมลภาวะเออหรือว่าอาจจะเจอพวกอากาศที่มันแห้งก็สามารถจะใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าฮะเอ่อท่านผู้บริหารฮะอยากถามถึงส่วนผสมสักนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับสารสกัดฮะ
คือสารสกัดของเรานะคะที่เด่นๆเลยนะคะขอขอพูดสักสามอันแล้วกันเนาะ
ได้เลยจ้ะ
ก็คือเป็นเอ็กซ์โตอินค่ะเอ็กโตอินเนี่ยก็คือจะเป็นสารสกัดที่มาจากทะเลสาบเดดซีคือสารสกัดตัวนี้ค่ะเขาเป็นอารมณ์แบบแบคทีเรียใช่ไหมคะคุณหมอจะจุดอารมณ์แบบประมาณนั้นสกัดมาจากประมาณนั้นแล้วคือตัวนี้ค่ะพี่เป้ขนาดในทะเลสาบเดดซีที่แบบมันแบบความเข้มข้นสูงอ่ะเขายังอยู่รอด
ครับ ครับ อ่า
อ่าแล้วเขาก็มีเหมือนแบบอ่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปกป้องมลภาวะต่างๆ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้นะคะแสงแดดแสง ยู วี blue light ก็ได้ดังนั้นตัวนี้มันเหมาะมากๆที่จะมาช่วยเสริมเกราะป้องกันของชั้นผิวของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมี ceramide สามฟอร์มนะคะแล้วก็ไฮยาเอ่อไฮยาแปดโมเลไฮยาแปดโมเลกุลอีกนะคะคือใส่เต็มๆเลยสำหรับเรื่องของความเก็บเก็บกักความชุ่มชื้นก็คือช่วยในเรื่องของเกราะป้องกันผิวได้ด้วยค่ะ
เยลูลอน อ่า ครับ นะฮะอ่าประมาณนี้นะครับทีนี้นะฮะก็ใครที่อยากจะผิวแข็งแรงนะครับก็จะต้องดูแล
ค่ะ
skin barrier ถูกไหมฮะ
มันมีอย่างนี้ ผิวดี reset ใหม่ได้
อ่า
อ่าแล้วก็แบบ your skin your reset อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าแบรนด์คิดมาว่าแบบคืออยากให้ทุกคนแบบว่าไม่ว่าผิวเราอะไปเจออะไรมาไปเจอแบบสารที่ไม่ดีครีมที่มันแบบว่าเอ่อทำให้เราแบบเป็นคนผิวบางไปเลยเป็นคนที่แพ้ง่ายเป็นคนที่แห้งขุยเป็นผิวแดงๆแสบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอย่าแบบยอมแพ้เราต้องหาวิธีการรักษาดูแลผิวหน้าของเราให้กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เชื่อว่าผิวที่ผิวดีเนี่ยเริ่มเริ่มต้นมาจากผิวที่แข็งแรง
ครับ
ครับ
สำหรับเรานะเราก็จะให้คุณค่าตรงนี้อะไรอย่างนี้
เอ่อมีคำถามฮะหนูอยากได้อะไรลูก
รู้สึกรู้สึกว่าลูกเราเนี่ย
ฮะ
ชอบคนเยอะ
แล้วก็ชอบใหม่มาก
แล้วก็ขึ้นเวทีได้ด้วย
เออ
พร้อมแล้วเนี่ยพร้อมทุกทุกอย่างในวงการบันเทิงแล้ว
ครับแล้วประเด็นคือฝากบอกทีมงานว่าช่วยดับไมค์ลูกให้ที เขาก็ดับให้นะฮะปรากฏว่าไม่ไม่ไมค์ไม่ดังก็มาขอไมค์ป๊าป๊า
เปลี่ยน อ่าเปลี่ยนใหม่เลย
นะฮะ ครับไมค์หนูดังยังลูก ดังยัง
ฟังเสียงตัวเองสิ
ดังไหมครับ
ยังไม่ดัง
ดัง อยากดังอีกไหมดังยัง
ยังไม่ดัง
ยังไม่ดัง น้องได้ยินเสียงตัวเองยังครับ ยังอ่ะน้องเอาพูดพูดใส่ไมค์สิครับดังยังไหนลองสิ
ดังแล้ว
โอเค
อ้าว
ดังแล้วเนาะโอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้มามีทำงานต่อก่อนเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวน้องค่อยร้องเพลงเดี๋ยวมีช่วงให้น้องร้องเพลงเต็มที่เลยนะ
โอเคนะ
โอเค น้องตั้งใจฟังหมอมีก่อน
โอเคนะลูกนะ อะไรนะ
โอเคนะลูก
โอเค
โอเคนะลูก
โอเค
ตกลงเป็นลูกแล้วเนี่ยเป็นลูกแล้ว
โอเคนะลูก
เป็นลูกเป็นลูก
โอเค
โอเค
ตอนนี้จะไปที่เรื่องของ Skin Barrier กันนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวจะให้คุณหมอนะครับ ขึ้นมาพูดคุยกับเราด้วย
ใช่ถ้าเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องผิวเรื่องลึกๆอะไรอย่างเงี้ยจุ๋ยก็คิดว่าคุณหมอน่าจะอธิบายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับทุกคนที่อยู่ในงาน
อ่าอ่า ครับ
ว่าแบบเอ้ยทำไมเราต้องดูแลชั้นผิวของเราเกราะป้องกันผิวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตรงนี้เนาะเชิญไหมคุณพ่อเชิญไหม
โอเค อ่ะ ถ้าทุกคนอยากจะรู้นะฮะถึงความเข้มข้นนะครับ เรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นกูรูให้คำปรึกษานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังนะครับ ที่จะมาช่วยนะครับไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณให้เราแบบเจาะลึกเลยนะฮะ โอกาสนี้นะครับเราขอเรียนเชิญนะครับ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโดยตรงนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ต้อนรับดรนายแพทย์สาโรจน์สุวรรณสุทธินะครับ หรือว่าคุณหมอพลัง
หมอพลังครับ ขอเรียนเชิญครับ คุณหมอพลังนี่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นะฮะจาก Skin X นะครับ ลูกอยู่เนี่ยนะฮะสายตาทุกสายตามองแต่คุณลูกเลยนะฮะ
คือลูกลูกดิฉันติดพ่อมากค่ะ
นี่ไม่ไปไหนแล้วฮะจะอยู่กับคุณพ่อแล้วฮะ
เอ่อ งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงคุณหมอพลังสวัสดีครับกราบขออภัยฮะ
ครับ โอเค เดี๋ยวคุยรายละเอียดลึกๆหน่อยเนาะคุณหมอเนาะนะฮะก็คือในฐานะนะฮะที่หลายๆคนก็คงอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเออมาร่วมงานกับทางวิปสกินได้อย่างไร แล้วจะมาแบบพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์อะไรใดๆอย่างเงี้ยมันมันมันเกิดไอเดียอะไรเกิดขึ้นมาถึงได้มาร่วมมือกันครับ
คือจริงๆแล้ว Skin X เนี่ย